คนเราเกิดมาทำไม ทำไมต้องเกิด และเกิดมาเพื่ออะไร เชื่อว่าหลายๆคนจะได้ยินคำถามนี้บ่อยครั้งว่าคนเราเกิดมาทำไม ทำไมต้องเกิดและเกิดมาเพื่ออะไร ซึ่งจริงๆแล้วคำถามเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญของชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไม แล้วเราทำไมต้องเกิด ถ้าหากเรายังไม่เข้าใจในเรื่องนี้ เราจะใช้ชีวิตอย่างผิดๆ เพราะไม่รู้ความจริง สิ่งที่ควรทำไม่สนใจทำ สิ่งที่ไม่ควรทำกลับสนใจทำ ตอบคำถามเราเกิดมาทำไม เราต้องเข้าใจก่อนว่าการเดินทางของจิต แต่ละดวงเดินทางอย่างไร จุดสิ้นสุดอยู่ที่ไหน เป็นเรื่องสำคัญ จิตแต่ละดวงเดินทางกันมายาวนาน และยาวไกล อย่างเช่นในชาตินี้ที่เราได้เป็นคน ก็เกิดในภพภูมิของมนุษย์ แต่ใช่ว่าเราจะเกิดในภพภูมิของมนุษย์เสมอไป บางชาติเราก็ไปเกิดอบายภูมิ อบายภูมิคือภูมิที่เกิดอันปราศจากความเจริญ มีสี่คือ นรกเปรตวิสัยและอสุรกายภูมิ และกำเนิดเดรัจฉาน และบางชาติเราก็เกิดดีกว่ามนุษย์ เกิดเป็นเทวดา เกิดเป็นพรหมโลก พรหมโลกคือที่อยู่ของพระพรหมทั้งหลาย เราจึงต้องเข้าใจเหตุและปัจจัยของจิตเสียก่อน ถ้าเราไม่เข้าใจว่าทำอย่างไรถึงจะไปตกนรก ไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน และทำอย่างไรจะได้เกิดในสุคติภูมิ ได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดา ตัวเราจะใช้ชีวิตแบบสับสน ใช้ชีวิตไปตามกระแสโลก พระพุทธองค์ตรัสว่าการเกิดเป็นมนุษย์คือลาภอันประเสริฐ เพราะเป็นเรื่องยากที่จะได้เกิดมาเป็นคน ถ้าวางใจไม่ถูกที่ตอนที่จะตายก็อาจจะไปอบายภูมิ ยิ่งถ้าจิตเศร้าหมองก็จะได้ไปอบายภูมิ แต่ถ้าจิตผ่องใสก็มีโอกาสได้ไปสู่คติภูมิ ดังนั้นจากที่กล่าวในข้างต้นจะเห็นได้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันยาก เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะใช้โอกาสของความเป็นมนุษย์ มาพัฒนาตัวเอง พัฒนาชีวิตของเรา เพราะมนุษย์เท่านั้นที่จะเป็นสัตว์ที่พัฒนาได้ อย่างไม่มีขีดจำกัด เหล่าสัตว์เดรัจฉานมันจะพัฒนาให้ดีกว่าความเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ได้ สร้างบารมีสั่งสั่งสมคุณธรรมความดีได้ เพราะสัตว์เหล่านี้ไม่รู้ความเป็นไปของชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ถือกำเนิดเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้แล้ว ควรสั่งสมคุณธรรมความดีให้กับตัวเอง เรียกว่าสร้างบารมีทาน ก็สามารถทำได้ ศีลก็สามารถที่จะเจริญ หรือพัฒนาให้งอกงามได้ในตัวเราได้ ยิ่งภาวนาอันเป็นสุดยอดของปัญญาก็จะสามารถพัฒนาได้ เดี๋ยวเราลองไปฟังพระอาจารย์คึกฤทธิ์พูดคนเรานั้นเกิดมาเพื่ออะไร
คำถามต่อไปโยมถามว่า มนุษย์เราเกิดมาเพื่ออะไรและอยู่ไปเพื่ออะไร นะ เกิดมาเพื่ออะไรไม่รู้อะโยม ถ้าโยมถามว่าฝนตกเพื่ออะไรให้ตัวเปียกเล่นนะหรือให้ต้นไม้มันโต นะ นั่นคือมันธรรมชาติ นะ ต้องถามว่า คำถามที่สองเนี่ย ใช้ได้อยู่คืออยู่ไปเพื่ออะไร อยู่เพื่อพ้นทุกข์ให้ได้ ดับทุกข์ให้ได้เป้าหมายของการเกิดมาที่จะต้องทำคือแก้ปัญหาความตายให้ได้เพราะทุกคนกำลังเดินไปสู่ความตายทำยังไงจะไม่ตาย ทำยังไงจะให้ชีวิตเจริญ โยมอยากได้ความเจริญความสุขในการทำงานในการใช้ชีวิต พุทธเจ้าบอกให้ทำสี่อย่าง หนึ่งเป็นผู้บริบูรณ์ในศีลฆราวาสก็ศีลห้า สองเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานการไม่เหินห่างจากฌานไปดูในอีกพระสูตรหนึ่งก็คือนั่งรู้ลมหายใจแค่ชั่วลัดนิ้วมือขอน้อยๆแค่เวลาลัดนิ้วมือเห็นไหมพุทธเจ้าขอนิดเดียวแต่ยิ่งทำมากยิ่งดีนั่นคือไม่เหินห่างจากฌาน สามประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนา สี่ให้สุญญาคลาวัดงอกงามก็คืออยู่เรือนว่างวิเวกหลีกเร้นบ้าง สี่อย่างนี้ ถ้าเราทำติดต่อสม่ำเสมอไม่ขาดตกบกพร่อง พุทธเจ้าบอกเธอปรารถนาอะไรจะได้สิ่งนั้นหมดโยมลองไปทำดูเพราะพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้เก่งในเรื่องกรรมรู้ว่าทำกรรมอะไรแล้วจะได้ผลอะไรนะ อีกนัยยะหนึ่งใครต้องการให้กรรมดีส่งผลในปัจจุบันนี้ทันที พุทธเจ้าบอกให้ทำสมาธิแปดระดับ ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ อันใดอันหนึ่งก็ได้ ปฐมฌานเป็นยังไงเอาขั้นต้นก่อนเลย โยมทำสมาธินั่งรู้ลมหายใจเข้าออก นะ ให้โยมละอกุศลสามอย่างคือกามพยาบาทเบียดเบียนนะหรือละนิวรณ์ห้า นั้นถ้าโยมละนิวรณ์ห้าหรืออกุศลวิตกสามอย่างได้กามพยาบาทเบียดเบียน ผู้เจ้าก็เรียกว่าเธอได้ปฐมฌานแล้วความสงบในระดับที่หนึ่ง และเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานได้แล้ว และกรรมคือการกระทำครั้งนี้จะส่งผลให้ในปัจจุบันก่อนกรรมอื่นเนี่ยถอยไปก่อนรอก่อน นี่เป็นกรรมหนักฝ่ายดี นะปกติเราทราบแต่กรรมหนักฝ่ายไม่ดีฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยก อันนี้จะส่งผลในปัจจุบันนี้เหมือนกันและปิดกั้นมรรคผลนิพพาน แต่สมาธิแปดระดับคือกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันอีกเช่นกันนะ นั่นนี่ทราบเหตุปัจจัย ผู้เจ้าจึงบอกว่าคนเราเกิดมา ต้องรู้อะไร นะเพราะนั้นเกิดมาแล้วไม่รู้ล่ะ เราจะทำอะไรอ่ะโยมอยากจะรู้อะไรตีกอล์ฟเก่งผ่าตัดเป็นสร้างจรวดหรือทำอะไร ไม่ต้อง นะ ผู้เจ้าบอกว่าเรื่องที่ต้องรู้อันดับหนึ่งของการเกิดมา ในโลกคืออริยสัจสี่ นะ เร่งด่วนยิ่งกว่าการดับไฟที่ไหม้ผมบนศีรษะของคน ถ้าไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะของเรา ถามสาวกว่าเธอทำอะไรก่อนภิกษุตอบว่าดับไฟก่อนทุกองค์เลยผู้เจ้าบอกอย่าพึ่งมารู้อริยสัจสี่ก่อน เห็นไหมเร่งด่วนไหม ด่วนจีเลยขนาดโยมด่วนแล้วนะอันนี้ด่วนกว่านะอืมด่วนกว่า นะ ทีนี้มนุษย์เกิดมาเนี่ย ถามมาเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยโยมถามตรงนี้ไม่ได้หรอกหรือเกิดมาทำไม เพราะเมื่อเหตุปัจจัยในการเกิดยังมีอยู่การเกิดมีแน่นอน และเหตุปัจจัยที่ทำให้การเกิดมีนั้นคืออะไรคือตัณหา ตราบใดที่ตัณหายังไม่ถูกดับการเกิดจะมีต่อไปแน่นอนถึงโยมไม่อยากเกิดมันก็จะเกิด โยมอยากเกิดมันก็ได้เกิดแน่ไม่อยากเกิดก็ได้เกิดเพราะตัณหายังมี แต่ถ้าดับตัณหาได้ นะอยากเกิดมันก็ไม่เกิดเพราะเชื้อของการเกิดมันหมดไป นะ นั้นต้องดับตัณหา หรือดับสายปฏิจจสุบาทนะสายใดสายหนึ่งให้ได้ ตัณหาก็เป็นหนึ่งในสายปฏิจจสุบาทเหมือนกัน นะโยมจะดับเวทนาดับผัสสะดับอุปาทานดับภพชาติชราได้ นะการเกิดจะไม่มี นั้นนี่เรื่องของการเกิดนะเรื่องเร่งด่วนคือเรื่องอริยสัจสี่ เห็นสมุทัยกับนิโรธเกิดและดับนะสุดยอดแล้ว คำถามต่อไปบอกว่าช่วยอธิบายคำว่าสุขและทุกข์ด้วยครับ สุขและทุกข์ คือหนึ่งในเวทนา ธรรมชาติมีห้าธรรมชาติที่เรียกขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนาขันธ์มีสามอาการสุขทุกข์อทุกขมสุขหรืออุเบกขาไม่ทุกข์ไม่สุขนะ นั้นสุขเกิดขึ้นมาในใจทุกข์เกิดขึ้นมาในใจ ไม่ต้องไป พิจารณาอะไรมากนอกจากมองว่ามันเกิดแล้วก็ดับไป นะมีใครสุขแช่ทั้งวันไหมไม่มีไม่มีใครทุกข์แช่ทั้งวันไหมไม่มี แต่เวลามันดับไม่ค่อยมีใครสังเกต สังเกตไม่ทัน เพราะฉะนั้นถ้าใครมาสังเกตสุขที่เกิดขึ้นและดับไปทุกข์ที่เกิดขึ้นและดับไปคนนั้นหลุดพ้นได้เลย โยมละสุขและทุกข์ในใจได้ โยมได้อนาคามีบุคคลคือละราคานุสัยกับปฏิฆานุสัยได้จิตจะอยู่อุเบกขาเป็นส่วนใหญ่ และถ้าโยมผู้เจ้าบอกถ้าเราสามารถปล่อยวางอุเบกขาได้อีกเรียกว่าเราวางอนุอวิชชานุสัยได้คือหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ได้ นี่คือการจับเรื่องเวทนาตัวเดียวสามเวทนาสามารถเข้าถึงพระอรหันต์ได้เลย นะเห็นไหมว่าวิธีมันมีมากนะแต่ต้องเป็นวิธีที่ศาสดาบัญญัติ นะจับเวทนาอย่างเดียวก็ได้สุขมาปั๊บวางทุกข์มาปั๊บวางอยู่อุเบกขาไว้ นะ พอสุขทุกข์ดับไปได้เป็นปกติอุเบกขาอยู่เป็นปกติทีนี้มาดูอุเบกขา ว่าอุเบกขาเนี่ยก็มีความดับไปเป็นธรรมดาเหมือนกัน นะดูอุเบกขาดับ แต่จะไปสุขทุกข์ไหมไม่ไปก็กลับมาอุเบกขาใหม่ก็จะเห็นอุเบกขาเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเพราะอุเบกขาเนี่ย มีได้เพราะจิตไปรู้ แต่จิตนั้นมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลานะอย่างนี้ นั้นเมื่อจิตกับอุเบกขายังไงอุเบกขาก็ต้องดับ พระศาสดาบอกว่าพระองค์ไม่เห็นโทษของอุเบกขาเลยนอกเสียจากว่ามันดับไปได้ นั้นการที่โยมวางจิตอุเบกขาเนี่ยไม่มีโทษ แต่โทษของมันคืออุเบกขามันจะดับไปได้นะ แล้วมีวิธีไหนบ้างครับที่จะทำให้เรารู้เท่าทันความทุกข์ อยู่กับลมหายใจโยม อานาปานสติ เป็นมรรควิธีถกกับพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าความเป็นพราหมณ์เป็นอย่างนี้พระเจ้าบอก ไม่ใช่ของเราบัญญัติความเป็นพราหมณ์อีกอย่างหนึ่งนะ ว่าความเป็นพราหมณ์หรือความเป็นพรหมเนี่ยเป็นได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่นะพระเจ้าก็จะมีบัญญัติของพระองค์เหมือนกันนะ เพราะนั้นถ้าโยม ฝึกรู้ลมหายใจเข้าออกหรือกายคตาสติรู้ตามการเคลื่อนไหวอิริยาบถ คอยละนันทิความเพลินจิตเคลื่อนออกไปปั๊บรีบละรีบละรีบละเรื่อยๆความทุกข์จะหมดไปและโยมจะรู้เท่าทันความทุกข์ นะ อ่ามีประเด็นอื่นอีกไหมที่จะซักถามเชิญได้นะ